สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาลนะคะ ตี๋เล็กประจำตำแหน่ง ไอ้หนุ่มขับแทรกเตอร์ ไปแล้ว ถืกใจหลาย <laughs> หารถจะไหนเดี๋ยวคือคนแท้ รถคันนี้บ่มีคนขับนะคะ คนขับบ่อยู่ ตี๋เล็กว่าง ตี๋เล็กก็เลยมาขับแทน เถ้าแก่ให้มื้อละเมาว่าซั่นว่า หัดขับจนขับเป็น แต่ก็บ่ทันได้เก่ง ขับได้ มื้อนี้บรรยากาศดีก็เลยลงมาปากบ่อ ในบ่อ ปกติวุ้นสิถ่ายอยู่เทิงบ่อนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ทีมงานก็สิเล่นแต่ขี้ตมไปก่อน รถดำก็รอแมคโครมาตัก คันแรกเจ้าซันนี่คันนี้ก็จะเป็นป๋ายานะคะ แล้วก็ป๋าเจาะ แล้วก็พี่ต้นนะคะ ข้างบนก็จะเป็นรถเซามาเฮ็ด เพิ่นมีลูกน้องมานำ ก็เลยบ่ฮู้ชื่อว่าชื่อว่าจั่งใด ม่วนหลาย จักสิดันไปไส พิกัดหน้างานฟ้าบันดาลก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลปะเคียบนะคะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง รถแทรกเตอร์คู่ใจกับไอ้หนุ่มเสื้อลาย <laughs> ขึ้นไปทางเทิงก่อนพี่น้อง ขึ้นรถจอดอยู่ทางเทิง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆ พามาเบิ่งบรรยากาศ ลุยงานยามมื้อเช้า วันนี้มีรถดำอยู่สองคัน ยังมาไม่ครบทีม